มาอีกแล้วชีวิตชาวเรือหาปลาของเฮา เมื่อกี้เนี่ยหมวดดาวไปแล้ว อันนี้กำลังประกอบอยู่อันนี้นะแปลว่าเครื่องเรือนี่เด้อพี่น้องถ้าแม่นเฮา อันบ่เก็บเมื่อแล้วเขาเจ้ายืมได้ <laughs> เพราะฉะนั้นต้องมีการ เอามาประกอบ เรือกับเครื่องนี่ละ เครื่องเรือหางเฮานี่ละหาปลาวะเถาะ เครื่องนี้กั เครื่องนี้จักพันครับ
นี่ก็มือสอง1,500ครับ
1,500 บาท แล้วก็เรือเดสะ
เรือ รวมกลุ่มกันซื้อครับ
โอ้เป็นของชมรมตกปลาบ่
ครับ
เอ้า มี นานแล้วบ่ชมรมตกปลาเฮา
ก็ตั้งขึ้นเองครับ
จักคน
ก็10 กว่าคนนี่แหละครับ
10 กว่าคนเนาะ
ทีมงาน ครับ
อยู่ในเมืองสกลนี่เหรอวะ
ครับผม
โอ้มีชมรมนักกีฬาตกปลาบ่ชื่อจริงๆว่าได้ชื่อชมรม
ชมรม กลุ่มตกปลาสลามแตกครับ
กลุ่มตกปลา
สลามแตกครับ
สลามแตกแปลว่าหยัง
แต่ว่าป่ารกๆเนี่ยครับ
แตกเลยป่านะ
โอ้ถ้าเราไปตกปลาเอาให้ สลามแตกไปเลยครับ
ชื่อเล่น ชื่อเล่นหยังครับ
ชื่อแมนครับ
ชื่อแมนมีสมาชิกชมรมตกปลาสลามแตกจักคน
11 12 คน
11 12 คน มีการงานทำ
มีครับ
ทุกคนค่ะ
ครับผม
อัน
อ๋อครับ บอกเลยว่าครับ
บอกได้เลย
091
091
862
862
1748
1748ผู้ใดอยากเข้าร่วมกับชมรมได้บ่
ได้ครับ
บ่ได้มีกติกาหยัง
บ่มีหยังครับยินดีต้อนรับทุกคนครับ
บ่ได้มีเงินค่าสมาชิก
ไม่มีครับ
ขอให้มานำกัน
ครับผม
ถ้ามีคนสนใจแบบผมนี่บ่เคยลงตกปลาเลยนี่ไปนำได้บ่
ได้ครับ
แต่ไปบ่นานได้
ครับผมก็แถวๆนี้ครับ
<laughs> สัก หนึ่งตกปลา สองเฮ็ดหยังอีก ใส่มองอยู่บ่นี่
ไม่ครับ
เน้นเฉพาะตกปลาเหยื่อเอาหยังเป็นเหยื่อ
ปลาอย่างเดียว ครับผม เหยื่อก็เป็นเหยื่อสดบ้างเหยื่อปลอมบ้างครับ
โอ้เนาะ ไอที่นี่ เอาปลาไปขายบ่หรือว่าปิ้งกิน
เอาไปทำกินครับ
โอ้
ครับผม
ปลายังแน่ที่เคยได้ใหญ่ที่สุดเอาตัวใหญ่ที่สุด
ใหญ่ ปลาชะโดครับ
ปลาชะโดจักกิโล
4 โลกว่าครับ
4 โลกว่า
พอได้
โอ้หมดดาวเมื่อกี้ว่าได้ปลาใน5 กิโลเพิ่นว่าแม่บ้านดีใจมากเพราะว่าเมียบ่ให้ย้อนหากินเก่ง แต่เขาบ่ได้เมียหรือยังไงแม่น
<laughs> ได้แล้วครับ
บ่เมียบ่ให้บ่มานี่
ไม่ครับบ่นๆหน่อยครับ
หรือว่าไปหาปลาหรือหาปลาปากแดง
โอ้บ่มีครับ
เอ้ยเจ้ย <laughs>
ปากแดงนี่บ่มีครับ
เอาโอเค เอามื้อใดว่างผมสิได้ไปนำซะแล้วแต่มื้อนี้มันเอาไว้วาดรูปมันอยากมืด นี่วิธีหาปลาแปลว่าเสาร์อาทิตย์มาเจอกันอยู่นี่บ่ครับ
ครับผมก็จะนัดโทรกันว่าใครจะไปบ้าง ใครจะไปบ้างก็นัดกัน
เรือมีกี่ลำของชมรม
เรือมีลำเดียวครับ
โอ้ถ้านั่งได้กี่คน
3 คนครับ
3 คนโอ้
แต่ละครั้งก็ไป คนนี้ไปบ้างคนนั้นคนนี้ติดงานบ้างอะไรเงี้ย วนๆกันไปครับ
มื้อนี้นั่นผมสิเสกคาถาได้ให้มันหมานได้เอามาปิ้งให้ผมตัวหนึ่งเด้
ครับสาธุ
อมันหมานเด้อเจ้าปู่หนองหานเจ้าป่าเจ้าโอ้ยบ่แม่นพญาคอมพญานาคให้ป่าใหญ่ๆไอ้แม่นมาเด้อบ่แม่นหยังดอกผมสิได้กินน้ำ <laughs> โอ้ยสิได้ลบเมื่อเอายาดองเสละบัดนี้
ประมาณครับ
เอ๊ะบ่ต้องยาดองนะในรถนี่ก็บ่อึดนะวางเล็ดวางเลิศนี่ <laughs> ความสุขของชีวิตครับพี่น้องเบิ่งดูนี่สกลนครนี่เป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุด ผมก็ว่าไปเห็นหลายจังหวัดแล้วล่ะ แต่ว่าสกลนครนี่เฉพาะตกปลาหากินทั้งขายแน่กินแน่นี่เซฟค่าใช้จ่ายไปวันหนึ่งวันหนึ่งนี่ ง่าย สมมุติว่าได้ปลาสัก3 ตัวตัวละ3 กิโลนี่ว้ยได้กินอยู่หลายคาบเลยครับ โอ้ภาพนี้สวยมากเอาอาจารย์สงวนเด้อไทยมักวาดรูปเด้อชมรมวาดรูปเพิ่นก็มีนะ นี่ผมถ่ายไอ้แม่เรากำลังขึ้นนี่เป็นภาพ ขาวดำโอ้โหสวยมากเลย โอ้สุดยอดสุดยอด มาเด้อเด้อเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเทียบเรือนี่เฮ็ดม่อนนี่เหมาะบ่ครับ คือจัดพื้นที่ให้เลยเอาเรือมาขุดผักตบออก แล้วก็เฮ็ดจอดเรือปักหลักให้เลยล็อกกุญแจให้เลย
ขอบคุณครับ
ผมจะบอกหมู่ผมเขาเป็นนั้นเจ้าหน้าที่อยู่อบจ.
ทำให้มันลึกกว่านี้ใช่ไหมครับเป็นท่าเรือ
เป็นท่าเรือจอดสำหรับหาปลา
ครับ
แล้วชาวบ้านก็เอามารวมที่เดียวกันเลย
ครับ
เวลาออกไปหรือนักท่องเที่ยวอยากขอ อันเช่าเรือพาไปเลาะน้ำมันนี่นะ
ครับ
จาก100-200 บาทเนี่ยนี่ก็ได้รายได้พอ เนาะ ท่องเที่ยวตกปลาหนองหานครั้งแรกในชีวิตกับท้าวไซย คำเลาะ <laughs> โอ้เขามีเสื้อได้นะทีมงานตกปลาสลามแตก สลามจนแตก อ่ะมือนี้ก็สิแตกคือกันละวะ ปลาใหญ่ตัวเฮาขาพี่ละ โอ้ยได้ข่าวดังออก ทีวีเด้อตกปลามือนี้ได้ปลาใหญ่ อย่าลืมเข้าไปเบิ่งในท้าวไซย คำเลาะทีวีเด้อ ท้าวไซย คำเลาะทีวี <laughs>